สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรนะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปนั่งดู YouTube นะครับ ดู YouTube ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอว่า มันมี challenge หนึ่งที่คนทำกันหลายคนนะครับ นั่นก็คือการกระโดดเชือกนะครับ หนึ่งพัน ครั้งเป็นจำนวน เจ็ด วัน แล้วปรากฏว่า เอ๊ะ เขาก็มาอวดกันว่า เอ้ย ผลมันลดนะ น้ำหนักก็ลด สัดส่วนลดนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดกับหลักการที่เคยรู้มาก่อนนั่นก็คือไอ้การจะลดน้ำหนัก การจะหุ่นดีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากการออกกำลังกาย และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากการควบคุมอาหารนะครับ ก็เลยคิดไปคิดมาว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าที่เขาทำกันนะครับ ก็เลยแบบ เออ เรามาทำ challenge เองดีกว่านะครับ challenge ที่ที่จะทำนะครับ ก็คือเป็นการกระโดดเชือกเหมือนกัน แต่ว่า จะเพิ่มจำนวนวันนะครับ เป็นการกระโดดเชือก หนึ่งพัน ครั้งต่อวันนะครับ เป็นจำนวน สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วัน เพราะว่าคิดว่า เจ็ด วันน่ะ มันค่อนข้างจะ น่าจะยังไม่ค่อยรู้ผลเท่าไหร่นะครับ แต่ challenge ของผมจะท้าทายไปยิ่งกว่านั้นนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้หลักการ สามสิบ เจ็ดสิบ ที่ว่า เจ็ดสิบ เนี่ย มันมาจากการควบคุมอาหารเนี่ย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้มันจะไม่ลดเลยจริงๆเหรอนะครับ challenge ของผมก็เลยจะเป็น กระโดดเชือก หนึ่งพัน ครั้ง ภายใน สามสิบ วัน โดย ไม่ควบคุมอาหาร ก็คือกินทุกอย่างปกตินั่นเองนะครับ ไม่ควบคุมอาหารเลย มาดูกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาแต่กระโดดเชือกกระโดดเชือกกระโดดเชือกติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย แต่ว่าอาหารกินเหมือนเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คืออันนี้ นี่เองนะครับ ก็เป็น ไอ้เจ้าเชือกกระโดดนี่แหละ ซึ่งเป็นธรรมดาง่อยๆมากเลยนะครับ ก็ซื้อมาจาก Shopee อันละร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ย ลักษณะนี้ ซึ่งโอเคใช้ได้ดีเลยนะครับเนี่ยครับ ด้ามจับมันจะนุ่มๆหน่อยเนาะ แล้วก็แบบสายมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง ข้างในรู้สึกจะเป็นเอ็นเล็กๆนะครับ เส้นเล็กๆ แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกนะครับ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเหวี่ยงได้ใช้ได้ง่ายดีนะครับ ก็มาทำ challenge นี้ได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปหาเอากันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพวกนักออกกำลังกายเขาจะแนะนำเป็นที่มันเป็นสลิงหรือเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะดีกว่า น่าจะลื่นกว่า แต่นี้ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ก่อนจะทำ challenge ผมก็ต้องไปวัด สัดส่วนมานะครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบก่อนหลังนะครับ ซึ่งสิ่งที่วัดก็จะมี สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง นะครับ ผมไปวัดน้ำหนักแน่นอนว่าเราจะต้องดูน้ำหนักว่าน้ำหนักก่อนและหลังจาก challenge เนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับ เท่าไหร่นะครับ ผมก็ไปวัดมาแล้วนะครับ แล้วก็สองก็คือ วัดพุงนั่นเองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนจะลดน้ำหนักเขาก็ต้องเอ่อที่เป็นสากลเลยเนี่ยก็มีวัดน้ำหนักกับพุงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็วัดพุงด้วยนะครับ โดยวัดที่ตรงรอบสะดือพอดีเป๊ะเลยนะครับ และส่วนที่สามก็คือต้นขา ผมไปดูคนอื่นเขาทำเนี่ยแล้วเห็นเขาบอกว่าเออสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือต้นขามาเล็กลงด้วยก็จะมาดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ และส่วนที่สี่นะครับก็คือน่องนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ไม่ชอบกระโดดเชือกเพราะว่ากลัวว่าน่องจะใหญ่นะครับ เหมือนเหมือนคนที่แบบว่าไม่ชอบขี่จักรยานอะไรเงี้ยคิดว่าน่องจะใหญ่เนี่ยมันจริง จริงหรือไม่จริงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ทุกอย่างก็ครบหมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ผลแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นับถอยหลัง สองร้อย ร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ย เยอะไปนะเยอะไป ก็จะนับถอยหลังนะครับเพิ่มไปสาม สอง หนึ่งไป จุก สิ่งที่ทุกคนจะเจอในอาทิตย์แรกนะครับก็คือ ปวดน่องมากๆ ปวดสุดๆนะครับในอาทิตย์แรกคือเราไม่เคยกระโดดเชือกมาก่อนเราจะปวดน่องมากๆนะครับ ปวดสุดๆนะครับก็ ทนหน่อยครับทนหน่อย สิ่งที่อยากแนะนำทุกคนนะครับในการกระโดดเชือกนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะนะ ก็ให้กระโดดโดยใช้ ปลายเท้าลงนะครับเพื่อซอฟแรงกระแทกนะครับใช้ปลายเท้าลงอย่าลงพร้อมกันทั้งฝ่าเท้านะแล้วก็งอเข่านิดนึงนะครับอย่าทำเข่าตึงนะหรือถ้าจะให้แนะนำก็ให้ใส่รองเท้าดีกว่าครับรองเท้าที่มันรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ไปโดดข้างนอกดีกว่านะครับ การกระโดดของผมไม่ได้กระโดดทีเดียว หนึ่งพัน ครั้งรวดนะครับมีการพักด้วยระหว่างเซตนะครับ
Try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse.
เอาละครับก็จบลงไปแล้วกับ Challenge กระโดดเชือก สามสิบ วันวันละ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ ก่อนจะไปดูสรุปผลว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมมาเล่าคร่าวๆก่อนว่าสิ่งที่ผมทำไปคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือการกระโดดเชือกเนี่ย ผมกระโดดเชือกวันละ หนึ่งพัน ครั้งนะครับ โดยอาทิตย์แรกเนี่ยผมแบ่งเป็นกระโดด หนึ่งร้อย ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะฮะ แล้วก็รวมทั้งหมด สิบ เซตครับ อาทิตย์ที่สอง หนึ่งร้อยเนี่ยมันเริ่มง่ายแล้ว ผมเริ่มเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งประมาณ เจ็ด เซตนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สามก็เริ่มง่ายอีกก็เลยเพิ่มเป็นสองร้อยครั้งนะครับ ประมาณ ห้า เซตนะครับ ส่วนอาทิตย์สุดท้ายนะครับ อาทิตย์ที่สี่ก่อนจบ Challenge ก็ รู้สึกว่า สองร้อย เริ่มไม่ Challenge แล้วก็เพิ่มไปอีกเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เหลือแค่ สี่ เซตเท่านั้นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแต่ละอาทิตย์เนี่ยผมโดดต่อวันเนี่ยนะครับไอ้หนึ่งพันครั้งเนี่ยไม่เกินยี่สิบนาทีเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนน่าจะไปทำกันได้นะลองไปทำกันดูไม่เกินยี่สิบนาทีเลยโดยเฉพาะอาทิตย์สุดท้ายนะครับที่เป็นสองร้อยห้าสิบเซตอ่ะเอ้ยไม่ใช่สองร้อยห้าสิบเซตสองร้อยห้าสิบครั้งสี่เซตอ่ะผมโดดแค่ประมาณสิบห้านาทีเองนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเออ ผมมีพื้นฐานการออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะผมเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ววันละ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยก็อาจจะทำได้มากหน่อยนะครับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาเลยเนี่ยก็ค่อยๆดูเอาเองละกันว่าไหวแค่ไหนนะครับเอาที่ไหวนะอย่าไปฝืนนะครับบางคนเนี่ยร้อยนึงก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ได้ครับเพราะว่าไม่เคยออกกำลังกายมาเลยนะและอีกอย่างก็คือเรื่องของการกินนะครับผมกินอะไรบ้างนะครับไปเริ่มแรกก็คือ ข้าวนะครับข้าวผมกินตามปกติเลยข้าวกับกับข้าวปกติเลยนะแต่ว่าก็บอกว่าจำนวนข้าวเนี่ยก็ประมาณแค่หนึ่งทัพพีหรือไม่ก็หนึ่งทัพพีครึ่งแค่นั้นเองหรือรู้จักไอ้ข้าวก๊อกๆไหมข้าวที่เป็นถ้วยๆที่เขาขายถ้วยละสองบาทสามบาทนะครับนั่นแหละครับหนึ่งถ้วยไม่เคยเกินนี้เลยบางทีก็ไม่ถึงด้วยบางทีตัดออกนิดนึงด้วยนะครับข้าวก็จะกินประมาณนั้นนะครับ ส่วนแป้งกินไหมนะครับแป้งหรือขนมปังอะไรก็กินกินปกตินะครับกินปกติแต่ก็กินไม่ได้เยอะนะครับเดือนหนึ่งก็กินแค่ครั้งเดียวสองครั้งเท่านั้นเองนะครับน้ำอัดลมก็กินนะน้ำอัดลมก็กินเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมเป็นคนกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยน้ำอัดลมก็กินไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้ำอัดลมก็จะกินเป็นซีโร่นะครับเป็นซีโร่พวกโค้กซีโร่หรือเป๊ปซี่แม็กซ์อะไรเงี้ยฮะของทอดก็กินเช่น พวกปาท่องโก๋อะไรเงี้ยตอนเช้าๆนะครับผมก็กินแต่ว่าสิ่งที่กินก็คือไม่เยอะอีกเหมือนเดิมนะเวลากินปาท่องโก๋เนี่ยไม่เกินเคยเกินสองชิ้นนะครับผมก็กินแค่นิดนิดหน่อยๆนะครับขนมหวานก็กินนะครับพวกบัวลงบัวลอยขนมหวานเป็นถ้วยๆก็กินนะครับแต่เดือนที่ที่ทำ challenge ก็คือกินไปแค่สองครั้งเองก็คือประมาณสองถ้วยเท่านั้นเองนะครับขนมถุงถุงขนมกรอบแกรบก็กินนะครับกินกินทุกอย่างนะครับขนมถุง ก็เหมือนเดิมผมไม่ได้เป็นคนกิน จุกจิกมากมายนะครับขนมถุงอย่างเช่น พวกเอ่อมันฝรั่งทอดอย่างเงี้ย ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทเนี่ย ก็กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยบางทีถุงยี่สิบบาทเนี่ยผมแบ่งกินสามครั้งเลยนะครับกินกินไป สองสาม คำก็ห่อไว้ไว้กินครั้งต่อไปนะครับไม่ได้ไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายนะครับทีนี้ก็มาสรุปผลครับว่าผลที่ได้จากการทำ challenge เนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนและหลังนะครับเริ่มแรกนะครับก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักปรากฏว่าจากเดิม หนึ่ หนึ่งร้อยสี่กิโลกรัมก็ลดเหลือ เก้าสิบเก้าจุดสาม โอ้โห ก็ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ทุกคนอาจว่า เฮ้ย มันลดว่ะ แต่ความเห็นผมนะครับ ถือว่า หนึ่ง เดือนลดแค่ หนึ่ง กิโลเองอ่ะ หนึ่ง กิโล หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย สำหรับผมถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยออกกำลังกาย หนึ่ง เดือนแล้ว ลดได้มากถึง สามถึงสี่ กิโลมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามองว่า หนึ่ง กิโลเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค มันก็เป็นผลจากการออกกำลังกายแหละนะครับ ต่อไปนะครับก็คือพุงนะครับ ก่อนทำ challenge อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ หลังจากทำ challenge แล้วก็ลดมาเหลือ สี่สิบ นิ้ว โอ้โห อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ก็นั่นอีกนั่นแหละนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยออกกำลังกายแล้วลดได้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือต้นขาที่หลายๆคนที่เคยทำ challenge เขาบอกว่า เฮ้ย ไม่คาดหวังเลยว่าต้นขาเนี่ยมันจะลด มาดูการสรุปผลครับ ต้นขาก่อนทำ challenge ยี่สิบเจ็ดจุดหก นิ้ว หลังทำ challenge เลขที่ออกก็คือ ยี่สิบหกจุดสอง นิ้ว โอ้โห เป็นสิ่งที่ลดมากที่สุดนะ ในบรรดาทุกสิ่งทุกส่วนของร่างกายนะครับ ซึ่งก็แปลกใจมากเพราะผมไม่ได้โฟกัสไปที่ต้นขาเลยว่าจะลดต้นขานะครับ แต่ปรากฏว่าเออต้นขามันได้นะครับ ตรงนี้คุณผู้หญิงอาจจะชอบนะ และสุดท้ายนะครับน่องนะฮะ ที่หลายคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากกระโดดเชือกเลย มันจะทำให้น่องใหญ่ มันใหญ่จริงหรือเปล่าครับ ไปดูสรุปผลนะครับ ก่อนทำ challenge ปรากฏว่า สิบเจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ หลังทำ challenge ก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็คือมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นตามที่ทุกคนบอกนะครับ แถมถามว่ามันลดลงไหมมันก็นิดเดียวครับแทบไม่เห็นผลครับ สรุปก็คือมันอาจจะเท่าเดิมก็ได้ครับ มันแค่เท่าเดิม เป็นระยะเวลาที่ผมวัดเนี่ยอาจจะเออเป็นเช้าเย็นก็ได้มันหดนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่มีผลอะไรนะครับ ก็คือผมตีไปว่ามันเท่าเดิมแหละ ก็แต่ว่าก็คือมันไม่ใหญ่ขึ้นอ่ะ มั่นใจเลยไม่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาสรุปผลเลยครับว่าหลักการที่ว่าการลดน้ำหนักเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการออกกำลังกายและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากโภชนาการจริงหรือไม่จริง ทุกคนเห็นว่าไงครับ แต่ส่วนตัวผมนะ คิดว่ามีส่วนจริงอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ดูอย่างน้ำหนักลดมาแค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองนะฮะ สมัยก่อนนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วผมเคยลดน้ำหนักและควบคุมอาหารด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดคือ หนึ่ง เดือนผมลดได้สี่ ประมาณ สี่ กิโลเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอาหารเนี่ยควบคุมเพิ่มลดน้ำหนักได้อีก สาม กิโล ถ้าเทียบครั้งนี้นะ เป็น สี่ กิโล แล้วการออกกำลังกายได้อีก หนึ่ง กิโลนะครับ นั่นก็แปลว่าหลักการ เจ็ดสิบ สามสิบ นั้นสำหรับผมนะ ผมเชื่ออยู่นะครับ เชื่อว่าจริงแหละ ถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมาจากการควบคุมอาหารนะครับ แต่ว่า ควบคุมอาหารอย่างเดียวได้ไหมก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดีเพราะว่า ก็เคยทำแล้วเหมือนกันนะครับ ควบคุมอาหารอย่างเดียว ปรากฏว่าควบคุมไปควบคุมไปมัน มันไม่ได้ตลอด ไม่ได้แบบตลอดกาลนะครับ ควบคุมอาหารวันหนึ่งคุณจะต้องแบบอยากกินขึ้นมา มันจะเกิดการโยโย่ครับ แต่สิ่งที่ป้องกันไม่ให้เกิดการโยโย่นะครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นแหละนะครับ เพราะการออกกำลังกายเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้ามเนื้อให้มันมาเผาผลาญคุณตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็ควรทำทั้งสองอย่างก็คือออกกำลังกายด้วยแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็จบ challenge แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนชอบหรือเปล่านะครับ อยากให้ผมทำ challenge อะไรอีก ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน challenge หน้าครับ challenge นี้ก็จบกันไปแล้วแค่นี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ